สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็มีข่าวที่หลายท่านกำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับโดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบโทรคมนาคมเรื่องของ
ครับ
สามจี ซึ่งวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวสองด้านด้านหนึ่งก็หลายคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็รอฟังว่าศาลปกครองจะว่ายังไงนะที่กรณีของอาจารย์อนุภาพธีรลาภไปฟ้องและขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับให้ยุติการจัดสรรความถี่เรื่อง
ครับ
สามจี ไปก่อน
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางกสทช.ก็เดินหน้าการประมูล สามจี ด้วยการเชิญสื่อมวลชนได้เข้าไปทำความรู้จักกับซอฟต์แวร์นะฮะที่จะใช้ในการประมูลและก็นำชมสถานที่ที่จะใช้ในการประมูลในวันอังคารที่ สิบหก
ใช่ครับ
ตุลาคมนะฮะ
นี่ห้องนี้แหละฮะ
ของนี้ฮะ การเข้าเยี่ยมชมสถานที่นะฮะก็เริ่มจากบริษัท Power Auction จำกัดที่ปรึกษาการประมูลคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ในครั้งนี้ก็มาอธิบายซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมูล
ครับ
และหน้าจอผู้สังเกตการณ์นะฮะที่ผู้สื่อข่าวจะได้เห็นในวันจริง แล้วก็นำนักข่าวไปเยี่ยมชมสถานที่ที่จะใช้ในการประมูลนะฮะตั้งแต่สถานที่ที่จะใช้เป็นสถานที่ให้ผู้เข้าร่วมประมูลจับสลากเพื่อเลือกห้องประชุมที่จะใช้ประมูล แล้วก็ไปเยี่ยมชมห้องประมูลนะฮะตามด้วยห้องผู้จัดการประมูลและห้องควบคุมการประมูลโอ้โหหลายห้องมาก
เออ
นะฮะนี่ฮะคุณคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.นะครับก็บอกซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมูลนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ทางบริษัทนะฮะได้ ออกแบบมาเพื่อใช้การประมูลในครั้งนี้โดยเฉพาะนะฮะ
อืม
ซอฟต์แวร์นี้ออกแบบตามกฎการประมูลที่กสทช.กำหนดและมีการแสดงผลต่างๆให้ผู้เข้าร่วมประมูลรับทราบในผลการประมูลของตัวเองเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการประมูลในรอบต่อไปนะครับ
ครับ
ส่วนของสถานที่ที่ใช้นั้นก็จะใช้บริเวณห้องโถงอาคารอำนวยการเป็นจุดลงทะเบียนและจับสลากเลือกซองบรรจุหมายเลขห้องประมูลและเลือกซองบรรจุชื่อที่ใช้ในการประมูลนะครับหรือว่าอะไร username นะฮะ
อืม
แล้วก็รหัสผ่านซึ่งเมื่อผู้เข้าร่วมประมูลมารายงานตัวที่จุดลงทะเบียนตามที่กำหนดและได้ลงลายมือชื่อในแบบลงทะเบียนที่ทางสำนักงานจัดเตรียมไว้รับบัตรประจำตัวและผ่านขั้นตอนการตรวจสอบนะฮะผู้เข้าร่วมประมูลก็ต้องฝากอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าสิ่งของที่ไม่ได้รับอนุญาตเอาไว้ให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ
นี่
อืมนี่นะฮะ ในขณะที่การไต่สวนคู่ความทั้งสองฝ่ายนี่นะครับ ก็มีทางคุณอนุภาพไปนะครับมีคุณสุทธิพลทวีชัยการนะครับกรรมการกสทช.ไปที่สุดแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ตอนเย็น หลังจากที่มีการไต่สวนเสร็จแล้วนะครับ ศาลก็ออกนั่งบัลลังก์อีกครั้งเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ของคดีนี้นะครับมาลงนามยืนยันในคำให้การแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าศาลจะรับเรื่องไว้พิจารณาว่าจะมีคำสั่งรับฟ้องหรือไม่
ครับ
และจะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวหรือไม่จะแจ้งให้คู่ความทราบต่อไปในภายหลัง
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลา
อืม
ครับ
ว่าจะแจ้งให้ทราบภายในวันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าอิงจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่การประมูลต้องล้มไปเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เป็นการแจ้งทางการส่งแฟกซ์
ครับ
ส่งแฟกซ์ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะใช้วิธีการแจ้งโดยการผ่านทางแฟกซ์หรือเปล่าแล้วคำถามก็คือว่าอ้าวแล้วถ้ารอไปจนถึงวันที่สิบหกศาลยังไม่มีคำสั่งใดๆออกมาจะทำยังไง
ครับ
นะฮะซึ่งท่านนี้แหละฮะคุณสุทธิพลทวีชัยการกรรมการกสทช.ก็บอกว่าถ้าถึงวันที่สิบหกตุลาคมแล้วศาลยังไม่มีคำสั่งใดออกมากสทช.ก็จะเดินหน้าประมูลคลื่นความถี่ สามจี ตามกำหนดเดิมต่อไป
ครับ
อืม
นะฮะ
เนี่ยฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพโพลเนี่ยเขาไป สำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องของคนไทยกับการรอคอยระบบ สามจี เต็มรูปแบบนะฮะแล้วก็ได้มีการเปิดเผยนะครับจากกลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะครับ ปรากฏว่าคำถามที่ถามว่าประชาชนเนี่ย ตั้งตารอคอยระบบ สามจี เต็มรูปแบบมากน้อยแค่ไหนมีคนตอบ ร้อยละหกสิบเก้าบอกตั้งตารออยู่ แล้วก็
หกสิบเก้านี่ตั้งตารอมาก
รอมากเลย
มากถึงมากที่สุด
ใช่ส่วนตั้งตารอแบบน้อยถึงน้อยที่สุดเนี่ยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม อ่า สรุปแล้วก็รอนั่นแหละ
ก็รอเยอะ
เอ่อรอเยอะกว่านะฮะ
รอเยอะกว่าไม่รอนะครับแล้วก็เลยถามต่อบอกว่าถ้าหากมีการเปิดใช้ระบบ สามจี เต็มรูปแบบเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรมากที่สุดร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปด บอกว่า ก็จะใช้งานสังคมออนไลน์ไงอย่าง Facebook Twitter อันดับหนึ่งรองลงมาร้อยละสี่สิบสองบอกว่าใช้ติดตามข่าวสารออนไลน์แล้วก็สุดท้ายนะฮะร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็บอกว่าใช้ฟังเพลงดูหนังดูฟังวิทยุอะไรต่างๆนะฮะ
อืมก็ตรง
เออ
ตรงก็นี่แหละฮะตามนี้แหละฮะ
ครับ
ถ้าเกิด สามจี เรียบร้อยนะฮะเดินหน้าไปตามขั้นตอนกระบวนการนะครับ
ครับ
ก็ ใช้ในการติดตามนะครับ
อืม
เรื่องของ ภาพ
ครับ
เสียงใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างไม่สะดุด นะครับท่านก็สามารถที่จะ
อืม
และยิ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ สมาร์ทโฟนกันเยอะนะฮะเพราะว่ากรุงเทพโพลที่ก็ไปสอบถามเนี่ยก็ไปสอบถามประชาชน
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กว่าคนเนี่ย เขาถามในประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้สมาร์ทโฟน นะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งใช้สมาร์ทโฟนและในหกสิบ และใน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้สมาร์ทโฟนนั้น ก็มีประมาณ ส มสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มี สามจี แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ สามจี ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะบนบนหน้าจอมือถือเนี่ยมันมันไม่ปลูดปลาด
ครับ
อ่า
นะฮะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิด สามจี เดินหน้าต่อไปและเรียบร้อยออกมานะฮะ
อืม
ก็จะทำให้การติดตามข่าวสารภาพนะฮะดูดูคลิปดูรายการ ข่าวข้นคนเนชั่น ย้อนหลังได้อย่างโอ้โหฉลุยเลย
ปรื๊ดเลยเหรอ่ะ
ใช่
ปลื้ดเลยปลื้ดเลยนะฮะ แล้วก็ทางกสทช.บอกว่าถ้าการประมูลเดินหน้าต่อไปไม่มีติดขัดนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นไปตามขั้นตอนแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณมกราคมนะครับห้าหก สองห้าห้าหกก็จะได้ใช้ สามจี
โอ
นะฮะก็จะเริ่มได้ใช้นะในกรุงเทพในอำเภอเมืองเนี่ยจะได้ใช้แล้ว
้ ครับ ครับ
นะฮะ ก็ต้องติดตามดูนะฮะว่า ศาลปกครองท่านจะว่าอย่างไร นี่วันนี้เราก็เชิญชวนท่านได้ ติดแท็กเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีโพลไปถามท่านนะเกี่ยวกับเรื่อง สามจี เนี่ย ท่านคิดว่าท่านรอคอย สามจี ในระดับความรู้สึกไหนรอมากรอน้อยหรือว่าเฉยๆนะฮะเพราะว่าอาจจะอาจจะมือถือไม่ได้ออกแบบมาใช่ไหมฮะ
อืม อืมไม่ใช่สมาร์ทโฟนเหรอ
สำหรับการเล่นสามจี ใช่ไหมไม่ใช่สมาร์ทโฟน
อืม
นะฮะก็ก็อาจจะไม่รอหรือว่ารอแล้วก็เฉยๆ
บางคนเขากลัวว่าจะแพงขึ้นหรือเปล่าค่าบริการมันสูงขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็รอดูท่าที
อืม อ่า
อ๋อ
อีกอืม
ก็รอดูนะฮะก็ติดตามดูนะฮะแล้วท่านก็
ครับ
Twitter มาแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะฮะข่าวข้นคนเนชั่นนะวันนี้เราติดแท็กเรื่องนี้
ครับ
อาจจะขัดใจคุณธีระแล้วก็คุณบรรจงเพราะว่าทั้งสองคนนี้อยากจะให้ติดแท็กเรื่องของการลวนลามนักศึกษา